โอ้ยหิวหิวหิวโอ้ยหิวครับหิวครับหิวครับยายหิวหิวหิว โอ้ตื่นสวยแกตื่นมาก็หิวเลยบ่ลูกหืม ยายให้ชิมชิมก่อนนะครับ อ้ามยายให้ชิมชิมก่อนไอ้ชิมชิมไก่ก่อนนะครับ โอ้ อืมอุ่นๆพอดีเลยครับอืมพอดีเลยครับ โอ้โห อร่อยไหมครับผม ยายตัวเล็กจะอุ้มไหวแล้วจะอุ้มไม่ไหวแล้ว ใส่ ใส่แนวขาดเอบุซอย อุ้มไม่ไหวแล้วยาย ผมมีผู้อุ้มไหวแล้วครับ อ่ะ อ้ำหมดยังครับ อืมอ้วนอ่ะโอ้ โอ้ กินข้าวเลยนะครับผมโอ้กินข้าวอวดอวดพี่ๆเลยใช่ไหมครับ โอ้พี่ๆก็ตบมือตบมือให้ลูกเก่งๆเลยนะครับ ใช่โอ้ตบมือเก่งๆเลยเด็กเก่งๆมากๆเลยนะครับ เก่งที่สุดเลยทำไมเด็กคนนี้เก่งอย่างนี้นะ น้องน่ารักกินข้าวเก่งจังครับใช่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีใครอ่ะ กิน แต่ถ้ามีใครมาปุ๊บนั่นนั่นแหละห่วงเล่น ยายก็จะ ปวดหัวละ เพราะว่าเด็กชายห่วงเล่นครับ อันนี้ไม่เอาครับน้องโนขอขอยายขออ่ะหนึ่งสองสามเอาซดน้ำยายให้น้ำนิดนิด อืม กินผักกินผลชอบกินผักต้มฟักใส่ให้ก็กินเอาผักอะไรให้กินกินกินหมดเลย แล้วก็ชอบกินผลไม้กับ ยายไม่ค่อยให้กินขนม ไม่ให้กินเลยแหละขนมอ่ะ ขนมพวกขนมไม่ให้กิน ยายก็ส่วนมากยายก็จะให้กินผลไม้ อืมอ่ะลูก อ่ะยายเอาฟักฟักให้ลูกเลยนะ เดี๋ยวยายเอาฟักให้ ใช่ครับ เอาลูกเอาฟักด้วยครับ เคี้ยวเคี้ยวหมดยังครับ อันนี้เล่นไม่ได้นะเครื่องสำอางยายเนี่ย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะแตก อ่ะยายให้ฟัก เก่งๆเลยนะครับยายยานครับ เด็กชายเก่งตึ้งลึง
ตึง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 
พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ยโอ้ยน่าสิเต้นลูกเดียวเดี๋ยวนี้
ตึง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 
ตึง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  ข้าวหอม ข้าวหอมใส่ข้าวหอมอ่ะ
เฝ้าไปเบิ่งหมอลำกันนะ วันจริงว่าได้นั่งหนาฮะ
อ่ะตึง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 พูดอ่ะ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 
ตึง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 
อ้วน
เก่งเนี่ย
ค่ะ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 
เก่ง
เก่งเก่งเก่ง
น่ะเห็นไหม
ข้าวหอม ฟ้าไปเบิ่งหมอลำกันนะ
อ่ะ ไปไปสไลเดอร์แล้ว
วันสิบ่ได้นั่งหน้าฮ้านตึงดึงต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 ึง
อ่ะไปสไลเดอร์แล้วบัดนี้
ตึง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 อะ
ไปนวดเมื่อวานนี้ยาย
ตึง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 
คนนั้นอย่างอยู่เอวกับนี่อันอันอันนี้เฮ็ดดีจังเนี่ยบ่ห้องยาเนี่ยจุดมานะ
เออ พูดน่ะพูดน่ะ
โอ้ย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 
พูดน่ะเห็นบ่พูดน่ะ
ยิ้ม
พูดน่ะธรรมดาเด้หมอนี่
เอาเอาไปไว้เต้เศร้าให้เอ่ย
อ้าว
แค้นหัวนะ นกเลียมให้
เอา ไป
เมื่อคืนมีปลา
ไปแล้วบันเทิงแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยไปแล้วน้ำ
มีปลาพี่ลาบ
น้ำป้อนเขาคนคนเด้อ บ๊ายบายนะทุกคน
ไก่
น้ำป้อนเขาเด็กชายก่อนครับ
น้ำหอม